สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องสไตล์อีสานบ้านนาคือเก่าเนาะ อาจจะบ่ค่อยได้ยินเนาะพี่น้อง ไมค์เพล่ะ สิได้ซื้อใหม่แล้วมันหัก หมู่หั้น ว่าสิถ่ายคลิป มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาใส่หม่องดักกุ้งเนาะพี่น้อง แนวดักกุ้ง ตอนนี้ก็ได้ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็ขาด จักสิอยู่บ่อยู่ <laughs> เดี๋ยวไปใส่กันเลยพี่น้อง สิไปใส่อยู่สาเนาะมื้อนี้ ไปติดตามกันเลย ลืมบอกเนาะพี่น้อง ใส่สี่หลัง ใส่สี่หลังมื้อนี้ แนวดักกุ้งก็มีหลายอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยดีปานใด ไมค์ก็เพพี่น้อง บ่ได้ยินดอก หรือได้ยินอยู่บ่ อันสิได้ยินค่อยๆ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสไตล์อีสานบ้านนาเด้อพี่น้อง ไปกันเลย นี่เนาะพี่น้อง หลังแรกเฮามาใส่อยู่สาเจ้าของนี่ล่ะ ลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ สิถิ่มลงนี่แหละพี่น้อง น้ำมันเลิกหลาย จักสิจั่งใด แต่ก็ใส่น้ำเลิกน้ำตื้นเนาะ เดี๋ยวหลังนี้เลาะ สิลองถิ่มไปเลิกๆ บ่ ลงอยู่ ไว้ได้หยัง ได้ยินบ่น้อพี่น้อง ไมค์มันตายเด้อ อาจสิบ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะ เดี๋ยวสิไปซื้อไมค์ใหม่อยู่ หลังแรกของเฮา เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยใส่แถวๆ นี่ล่ะ หม่องมาตกปลาน่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นตอนเช้าเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานบ่หรือบ่หมาน มาดักกุ้ง เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกจักหลังสองหลังเนาะ หลังที่สองของเฮาเนาะพี่น้อง ถิ่มลงนำแถวนี่แหละ ก็ฟังสั้นๆ ผูกไว้นำกอหญ้า มันบ่ผูกบ่ได้พี่น้อง มันสิไหลลงน้ำลึกพุ้น น้ำลึกแฮง 2 เมตร เกือบ 3 เมตรพุ้น 2 เมตรกว่า เดี๋ยวมารอลุ้นตอนเช้าว่าสิเป็นจั่งใด เจอกันตอนเช้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องสไตล์อีสานบ้านนาคือเก่า เช้ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บแนวดักกุ้งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามรับชมว่าสิมีโตให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ ไปติดตามกันเลยพี่น้อง หลังแรกของเฮาเนาะ ว่าสิมีโตบ่ มาลุ้นไปนำกัน เป็นสีเงียบ อุ้ย ปลาพี่น้อง ปลาซิว ปลากระเดิดเข้า เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งใกล้ๆ กุ้ง ว่าสิมาดักกุ้ง เพิ่นมีแต่ปลาเข้า โอ้ หลายโตเติบอยู่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ ปลาซิวมีตัวใหญ่ๆ ปลากระเดิดหรือว่าปลากระดีเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ โตปลา เห็นบ่ กล้องบ่โฟกัส นี่พี่น้อง ปลาซิวก็มีตัวใหญ่ๆ แต่ว่ากุ้งบ่เข้าจักตัวเลย นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปเลย หลังที่สองพี่น้อง ย้านบ่มีกุ้งให้เบิ่งอยู่นี่ โอ้ หลังนี้มีแต่ปลาซิวพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พู้น เห็นบ่ อันนี้เป็นปลาซิวน้อย กล้องบ่โฟกัสเนาะ นี่ โตปลาซิว กุ้งคือบ่เข้าพี่น้อง เฮ็ดผิดสูตรบ่ ปลาซิว มีแต่ตัวงาม ใสๆ เลย แต่ว่าหลังแรกหั่นเป็นปลาซิว ปลาซิวตัวใหญ่ๆ อะเนาะ อันนี้ปลาซิวน้อย หลังที่สามของเฮาเนาะ หลังนี้มีหอดหอยพี่น้องเอ้ย หอยแล้วก็ปลาซิว กุ้งบ่เข้าเนาะ มีแต่ปลาซิวเข้า แปลก กุ้งหลายหลายเด้อพี่น้อง ยามอันนี้ซีดเบ็ด มันติดหมากเบ็ดขึ้นมานำ นี่ ปลาซิวน้อย เดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันเลย หลังสุดท้ายเฮาใส่ตื้นๆ หนึ่งเนาะ อุ้ยพี่น้อง อิหยังนี่ งูหรือเอี่ยน งู โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง มาดักกุ้งงูก็เข้า ตัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ นี่เนาะพี่น้อง หลังสุดท้ายเฮา มันถืกงู แต่ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมันละออกไป งูตัวบักใหญ่หนึ่ง งูตาแห โยนบักหอยทิ้ง หลังนี้ก็มีปลาซิวคือกัน กุ้งก็มีอยู่พี่น้องหลังนี้ หลังนี้มีกุ้งหลายกว่าหมู่เลย หอยก็มี แมงตับเต่าก็มี เดี๋ยวสิไปเทให้พี่น้องเบิ่งอยู่เถียงอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เฮาไปดักกุ้งแต่ว่าได้แต่ปลาซิว กุ้งก็มีบ่หลายตัว ได้อูหนึ่งอยู่ดอกนี่พี่น้อง คันกินผู้เดียวก็อิ่มพุ้นล่ะนี่ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสไตล์อีสานบ้านนานี่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมเนาะ เจอกันคลิปหน้า